แหวนมหาจักร-พรหมประสิทธิ์แหวนมหาจักรกงจักรพระนารายณ์เนื้อสัตตโลหะกงจักรมวลสาร อาวุธเทพเจ้า ประดับอัญมณี4เม็ด มีความหมายถึงพรหมวิหาร 4 พรหมวิหาร 4 หรือพรหมวิหารธรรม เป็นหลักธรรมประจำใจ เพื่อให้ตนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐ และบริสุทธิ์เฉกเช่น พรหม เป็นแนวธรรมปฏิบัติของผู้ที่ปกครอง และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ประกอบด้วยหลักปฏิบัติ 4 ประการ ได้แก่ 1. เมตตาคือ ความรัก ใคร่ ปรารถนา ดีอยากให้เขามีความสุข มีจิตอัน แผ่ไมตรี และคิดทำประโยชน์แก่มนุษย์สัตว์ทั่วหน้า 2. กรุณาคือ ความสงสาร คิดช่วย ให้พ้นทุกข์ ใฝ่ใจในอันจะปลดเปลื้องบำบัดความทุกข์ยากเดือดร้อนของปวงสัตว์ 3. มุทิตาคือความยินดี ในเมื่อผู้อื่นอยู่ดีมีสุข มีจิตผ่องใสบันเทิง ประกอบด้วยอาการแช่มชื่นเบิกบานอยู่เสมอ ต่อสัตว์ทั้งหลายผู้ดำรงในปกติสุข พลอยยินดีด้วยเมื่อเขาได้ดีมีสุข เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป 4. อุเบกขา คือ ความวางใจเป็นกลาง อันจะให้ดำรงอยู่ในธรรม ตามที่พิจารณาเห็นด้วยปัญญา คือมีจิตเรียบตรงเที่ยงธรรมดุจตาช่าง ไม่เอนเอียงด้วยรัก และชังพิจารณาเห็นกรรมที่สัตว์ทั้งหลายกระทำแล้ว อันควรได้รับผลดี หรือชั่วสมควรแก่เหตุอันตนประกอบ พร้อมที่จะวินิจฉัย และปฏิบัติไป อามธรรม รวมทั้งรู้จักวางเฉยสงบใจมองดู ในเมื่อไม่มีกิจที่ควรทำ เพราะเขารับผิดชอบตนได้ดีแล้ว เขาสมควรรับผิดชอบตนเอง หรือเขาควรได้รับผลอัน สมกับความรับผิดชอบของตน เนื้อหามวลสารประกอบด้วยโลหะชนวนเก่าของตะกรุดเกจิอาจารย์ ทั่วฟ้าเมืองไทย และชนวนอีกมากมาย มวลสาร พระสมเด็จนำมาอุดไว้ที่ตัวเรือนแหวน และอื่นๆ ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมหล่อแหวนมหาจักรเนื้อสัตตโลหะกงจักรเนื้อมวลสารนี้ มีมากมาย เหลือคณานับได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไป กระแสพลังของแหวนมหาจักรกงจักรมวลสาร มีมากนักผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครอง จงเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกตกทอด ต่อไป พุทธคุณแห่งแหวนมหาจักรกงจักรนารายณ์พระพรหมประสิทธิ์ ดีเด่นด้านคุ้มภัย ปราบศัตรู ส่งเสริมการงานให้สำเร็จ ปราบทุกเข็ญ อุปสรรคทั้งปวง ให้สลายหายสิ้น พิชิต หมู่มารมีชัยเหนือศัตรู ทำลายทะลุทะลวงคุณสยายมิลลิลิส ดามอวิชชาต่างๆให้แพ้สิ้น บรรดาบุคคลในเครื่องแบบมักนิยมบูชา เนื่องจากทางกองทัพไทยใช้เป็นตราประจำ กรมกอง เชื่อว่าเสริมอำนาจบารมี และทำให้การงานไหลลื่น พุทธคุณครบทุกด้านจบภายในแหวนวงเดียวเสมือนแขวนพระเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยออกแบบสวยงาม